คุณเคยรู้สึกไหมว่าชีวิตจะดีขึ้นมากแค่ไหนหากมีคนบางกลุ่มอยู่เคียงข้างคอยเติมพลังใจรับฟังทุกปัญหาแบ่งปันความสุขและผลักดันให้เราก้าวไปข้างหน้า ในเส้นทางชีวิตที่เต็มไปด้วยความท้าทายการมีเพื่อนแท้ หรือคนดีๆรอบตัวไม่ได้เป็นเพียงเรื่องน่ายินดีแต่เป็นเหมือน เข็มทิศที่นำทางและยาใจที่ช่วยเยียวยาในวันที่อ่อนล้าบทความนี้จะพาคุณไปสำรวจ แปด คุณสมบัติอันล้ำค่าของบุคคลเหล่านั้น ที่จะเข้ามาเติมเต็ม และยกระดับชีวิตของคุณให้มีความหมายมากยิ่งขึ้น หนึ่ง คนที่มองโลกในแง่บวกและให้กำลังใจ คนเหล่านี้เปรียบเสมือนแสงสว่างในวันที่มืดมิด พวกเขามีความสามารถในการมองเห็นโอกาสและความเป็นไปได้แม้ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะสิ้นหวังพวกเขาจะใช้คำพูดและการกระทำเพื่อกระตุ้นให้คุณรู้สึกดีขึ้นมองเห็นทางออกและมีความหวังในการก้าวต่อไป ตัวอย่าง เมื่อคุณเผชิญกับความล้มเหลว พวกเขาจะไม่ตำหนิแต่จะชี้ให้เห็นถึงบทเรียนที่คุณได้รับและให้กำลังใจว่าคุณจะสามารถเริ่มต้นใหม่ได้พวกเขาจะพูดถึงจุดแข็งของคุณและย้ำเตือนถึงความสามารถที่คุณมี ความสำคัญ การมีคนมองโลกในแง่บวกอยู่ใกล้ๆจะช่วยลดความเครียดความวิตกกังวลและป้องกันไม่ให้คุณจมอยู่กับความรู้สึกด้านลบพวกเขาจะช่วยปรับมุมมองของคุณให้สดใสขึ้นและเพิ่มพลังใจในการเผชิญกับอุปสรรค สอง คนที่รับฟังและเข้าใจ คนเหล่านี้เป็นผู้ฟังที่ดีพวกเขาจะตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพูดไม่เพียงแต่คำพูดเท่านั้นแต่ยังรวมถึงน้ำเสียงและภาษากายพวกเขาจะพยายามทำความเข้าใจในสิ่งที่คุณรู้สึก และประสบการณ์ที่คุณเจอโดยไม่ด่วนตัดสินหรือแทรกแซงพวกเขาจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นที่แตกต่างและแสดงความเห็นอกเห็นใจ ตัวอย่าง เมื่อคุณมีปัญหาหรือความกังวลพวกเขาจะนั่งลง และรับฟังอย่างอดทนพวกเขาอาจจะถามคำถาม เพื่อให้คุณได้ระบายความรู้สึกออกมามากขึ้นและพวกเขาจะแสดงให้เห็นว่าพวกเขากำลังใส่ใจและเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ ความสำคัญการได้ระบายความรู้สึกกับคนที่รับฟังและเข้าใจจะช่วยปลดปล่อยความเครียดและความกดดันคุณจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวและมีคนเข้าใจในสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญต่อสุขภาพจิตใจ สาม คนที่ซื่อสัตย์และจริงใจ ความซื่อสัตย์และความจริงใจเป็นรากฐานของความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งคนเหล่านี้ จะพูดความจริงกับคุณแม้ว่าจะเป็นเรื่องยากที่จะได้ยินพวกเขาจะไม่เสแสร้งหรือมีเจตนาแอบแฝงคุณสามารถวางใจและเชื่อมั่นในคำพูดและการกระทำของพวกเขาได้ ตัวอย่าง หากคุณกำลังทำในสิ่งที่ผิดพลาดพวกเขาจะกล้าที่จะเตือนคุณด้วยความหวังดีแม้ว่าคุณอาจจะไม่พอใจในตอนแรกแต่คุณจะรู้ว่าพวกเขาทำไปเพราะต้องการให้คุณดีขึ้นพวกเขาจะไม่นินทาว่าร้ายคุณลับหลัง ความสำคัญ การมีคนซื่อสัตย์อยู่ข้างๆ จะทำให้คุณรู้สึกปลอดภัย และสบายใจ ที่จะเป็นตัวของตัวเองคุณจะไม่ต้องกังวลว่าพวกเขาจะหลอกลวงหรือทรยศความไว้วางใจของคุณ สี่ คนที่สนับสนุนและผลักดัน คนเหล่านี้เชื่อมั่นในศักยภาพของคุณ และพร้อมที่จะสนับสนุนให้คุณไปถึงเป้าหมาย พวกเขาจะให้กำลังใจ และแรงบันดาลใจเมื่อคุณรู้สึกท้อแท้พวกเขาอาจจะท้าทายคุณบ้าง เพื่อให้คุณก้าวข้ามขีดจำกัดของตัวเองแต่ทุกอย่างก็เป็นไปเพื่อการเติบโตและความสำเร็จของคุณ ตัวอย่าง เมื่อคุณมีความฝันหรือเป้าหมายพวกเขาจะสนับสนุนให้คุณลงมือทำและให้กำลังใจตลอดเส้นทางพวกเขาอาจจะช่วยคุณหาข้อมูลแนะนำโอกาสหรือเป็นกำลังใจเมื่อคุณเจออุปสรรค ความสำคัญ การมีคนสนับสนุนอยู่เคียงข้าง จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง และทำให้คุณกล้าที่จะเสี่ยง และลองทำสิ่งใหม่ๆ พวกเขาจะช่วยผลักดันให้คุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดไว้ ห้า คนที่สร้างแรงบันดาลใจ คนเหล่านี้อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต มีความมุ่งมั่น มีความคิดสร้างสรรค์ หรือมีมุมมองที่น่าสนใจการอยู่ใกล้พวกเขาจะช่วยจุดประกายและสร้างแรงบันดาลใจให้คุณอยากพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น พวกเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก แต่การได้เห็นชีวิต และแนวทางการใช้ชีวิตของพวกเขาก็เป็นแรงผลักดันที่ดีแล้ว ตัวอย่าง การได้เห็นเพื่อนที่ตั้งใจทำงาน จนประสบความสำเร็จหรือคนที่อุทิศตนเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น อาจเป็นแรงบันดาลใจให้คุณหันมาทุ่มเทให้กับเป้าหมายของตัวเองหรืออยากทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมบ้าง ความสำคัญ การมีคนสร้างแรงบันดาลใจอยู่ใกล้ๆจะช่วยกระตุ้นให้คุณมีความกระตือรือร้น และมีเป้าหมาย ในชีวิตคุณจะรู้สึกอยากเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ หก คนที่เปิดใจกว้างและเคารพความแตกต่าง คนเหล่านี้จะยอมรับในตัวตนของคุณไม่ว่าคุณจะเป็นใครมาจากไหน หรือมีความคิดเห็นที่แตกต่าง พวกเขาจะเปิดใจเรียนรู้และทำความเข้าใจในมุมมองที่หลากหลาย พวกเขาจะไม่ตัดสิน หรือกีดกันคุณเพียงเพราะคุณแตกต่างจากพวกเขา ตัวอย่าง พวกเขาจะรับฟังความคิดเห็นของคุณอย่างตั้งใจแม้ว่า พวกเขาจะไม่เห็นด้วยพวกเขาจะให้เกียรติในความเชื่อและวัฒนธรรมที่แตกต่าง และจะไม่พยายามเปลี่ยนแปลงให้คุณเป็นเหมือนพวกเขา ความสำคัญ การมีคนเปิดใจกว้างอยู่รอบข้าง จะทำให้คุณรู้สึกเป็นที่ยอมรับและสบายใจ ที่จะเป็นตัวของตัวเองคุณจะไม่ต้องกังวลว่าจะถูกตัดสิน หรือถูกมองข้าม เจ็ด คนที่สนุกสนานและทำให้คุณหัวเราะได้ ชีวิตไม่ได้มีแต่เรื่องเครียดการมีเพื่อนหรือคนใกล้ชิด ที่ทำให้คุณยิ้ม และหัวเราะได้จะช่วยลดความตึงเครียด และเพิ่มความสุข ในชีวิตพวกเขามีอารมณ์ขัน และสามารถสร้างบรรยากาศที่ผ่อนคลาย และสนุกสนานได้ ตัวอย่าง พวกเขาอาจจะเล่าเรื่องตลกชวนคุณทำกิจกรรมสนุกๆ หรือแค่มีพวกเขาอยู่ใกล้ๆ ก็ทำให้คุณรู้สึกเบิกบานใจได้ ความสำคัญ เสียงหัวเราะมีพลังในการเยียวยาและลดความเครียดการมีคนเหล่านี้ อยู่ในชีวิตจะช่วยให้คุณมีความสุขและมองโลกในแง่ดีขึ้น แปด คนที่แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จากผู้อื่นเป็นสิ่งที่มีค่าคนเหล่านี้ พร้อมที่จะแบ่งปันความรู้ทักษะ และประสบการณ์ที่พวกเขามีพวกเขาอาจจะเป็นเหมือนครูที่ดีในชีวิตของคุณที่ช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาในด้านต่างๆ ตัวอย่าง พวกเขาอาจจะสอนคุณทักษะใหม่ๆ แนะนำหนังสือหรือแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจหรือเล่าประสบการณ์ที่พวกเขาเคยเจอมา เพื่อให้คุณได้เรียนรู้จากพวกเขา ความสำคัญ การได้เรียนรู้จากผู้อื่น จะช่วยเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น และทำให้คุณเติบโตเป็นคนที่เก่งขึ้นและรอบรู้มากขึ้น และนี่คือ แปด คุณสมบัติอันล้ำค่าของคนสำคัญที่จะเข้ามาเติมเต็ม และยกระดับชีวิตของเราให้มีความสุข และมีความหมายมากยิ่งขึ้น การมีบุคคลเหล่านี้อยู่เคียงข้าง ไม่ได้เป็นเพียงโชคชะตาแต่เป็นการใส่ใจเลือกสรร และรักษาความสัมพันธ์ที่ดีไว้ ดังนั้นจงมองหาทนุถนอมและเป็นคนดีๆ เช่นกันเพื่อสร้างสังคมแห่งความสุขและพลังบวกไปด้วยกัน หากคุณชื่นชอบบทความที่ช่วยเปิดมุมมองและจุดประกายความคิดเช่นนี้อย่าลืมติดตามช่อง ปลดล็อกความคิด ของเรานะครับที่นี่เราจะนำเสนอเนื้อหาที่หลากหลายทั้งสาระดีๆข้อคิดในการดำเนินชีวิต และแรงบันดาลใจที่จะช่วยให้คุณเติบโตและเข้าใจโลกใบนี้มากยิ่งขึ้นกดติดตาม และไม่พลาดทุกคอนเทนต์ดีๆที่จะช่วยปลดล็อกความคิดของคุณให้กว้างไกลกว่าเดิมแล้วพบกันใหม่ในบทความหน้าครับ